สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาเปิดกล่องปืนอีกตัวนึงครับเป็นปืนผู้ค้าส่งมาขายนะครับ นี่นะครับ กล่องยังไม่ได้แกะนะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูกันนะครับเมื่อวานเนี่ยเราได้ลงคลิปไปแล้ว1ตัวนะครับเป็นตัวWE นะครับ1911นะครับก็วันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นWE อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเป็น WE นะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพเนื้องานของตัวปืนกันนะครับ นี่ครับ ห่อมาอย่างดีเลย ที่ส่งมาขายนะครับ ถ้าท่านไหนที่ส่งมาขายนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ นี่นะครับเป็น WE นะครับ191นะครับ กล่องสภาพสวยนะครับเดี๋ยวมาเปิดให้ดูกัน โอเคนี่นะครับ คู่มือยังอยู่นะครับตัวนี้ แล้วก็ปืนนะครับ นี่นะครับงานค่อนข้างสวยเลยนะครับสภาพใหม่เลย แต่ว่ามีรอยอันนี้น่าจะเป็นฉีดซิลิโคนมานะครับ โอเคเดี๋ยวมาลอง เติมกระสุนแล้วก็เติมแก๊ส ทิ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยแกะดูด้านในกัน ตอนนี้มันดึกแล้วนะครับก็ตอนนี้ประมาณเกือบ3 ทุ่มแล้วจะขอไม่ยิงเยอะนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ6 นัด แก๊สไม่รั่วนะครับโอเค นี่นะครับตัวปืน เดี๋ยวขออนุญาตแกะออกมาดูก่อนนะครับสำหรับตัวนี้ โอเคนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับจะไม่เหมือนกับตัวเมื่อวานนะครับตัวเมื่อวาน นี่นะครับสักครู่หนึ่ง ตัวนี้ เห็นไหมครับตัวไกด์เราจะมีร่องนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ฉีดซิลิโคนมาค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคนี่จะแกะให้ดูกัน โอเคเดี๋ยวเรามา ทดสอบยิงกันสัก 6 นัดนะครับที่เราได้ ใส่กระสุนไว้แล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ ก็ตัวนี้นะครับ WE นะครับเป็นงานไต้หวันนะครับผม โอเค นี่นะครับชุด ลั่นไกนะครับ นี่นะครับพอมีร่องของ เจ้าตัว ไกหลอดนะครับก็จะทำให้ใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาทดสอบยิงให้ดูกันนะครับ 6 นัดนะครับ สั้นๆนะครับคลิปนี้เพราะว่า มันค่อนข้างจะดึกแล้วนะครับโอเค นี่นะครับ 6 นัดนะครับ ลูกหมด สไลด์ค้างนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ WE 191 ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับรายละเอียดในการติดต่อจะขึ้นไว้ให้ นะครับผมที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับก็แล้วก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยครับจะได้พลาดปืนสวยๆแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ